มาครับทุกคนและนี่คือทาโกยากิครับ
เป็นขนมญี่ปุ่นยอดฮิตที่ผมอยากจะชวนทุกคนมาทำไปด้วยกันเลยครับ ไปฮะ let's get it ในการทำทาโกยากิเนี่ยเราก็ต้องทำแป้ง batter ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการผสมไข่ไก่หนึ่งฟองน้ำเย็นจัดกับผงดาชิเข้าด้วยกันที่เมื่อเราตีเขาเข้ากันดีแล้วอ่ะก็ให้ใส่แป้งอเนกประสงค์กับแป้งทอดกรอบลงไป พร้อมตบด้วยโชยุตามชอบ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวแป้งสำหรับทำทาโกยากิออกมาแล้วฮะ แล้วก็ตัดมาที่ตัวไส้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นหนวดหมึกยักษ์ของบ้านเรานะฮะ คือมันหาง่ายดีแต่ถ้าใครอยากใช้ทาโกะก็ได้นะ เอามาต้มให้สุกน็อกน้ำเย็นแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้เนี่ยก็พร้อมใช้งานละฮะ ตัวผมเนี่ยจะทำการทาน้ำมันงาลงไปก่อนนะฮะ ตามด้วยการเทแป้งลงไปและหยอดปลาหมึกลงไปในแต่ละหลุม โรยเขาด้วยขิงดองกับต้นหอมเพื่อเพิ่มอโรมาแบบง่ายๆนะ ใช้ไม้ปลายแหลมค่อยๆพลิกด้านเขาแล้วก็เติมแป้งให้เต็มหลุมแบบนี้ ที่ต่อจากนี้ก็แค่กลิ้งกลิ้งเขาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะกลมแบบนี้เลยนะครับ